เอาเลยครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ยังลังเลในการสมัครสมาชิกช่อง GOLFMINITV อยู่นะครับกลัวที่จะไม่คุ้มหรือกลัวที่จะไม่ได้เกมโปรตามที่หวังนะครับผมก็ดูจากอันนี้ได้นะครับผมอัปเดตเกมโปรทุกวันนะครับในกลุ่มนะครับผมแล้วล่าสุดนะครับมีน้องสมาชิกคนหนึ่งทักเข้ามาบอกว่าพี่มีเกมนี้ไหมพี่ก็ตอบเดี๋ยวนั้นเลยนะครับบอกว่ามีเดี๋ยวพี่ดูให้นะครับผมพี่ก็ทำการโปรให้เป็นที่เรียบร้อยเลยไม่ถึง10นาทีครับไม่ถึง5นาทีพี่โปรเสร็จเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็นะครับส่งลิงก์ไปให้น้องเลยนะครับเขาบอกขอบคุณครับนั่นแหละครับมันก็คุ้มประมาณนี้เลยครับ20 บาทนะครับผมก็ได้คุยกับพี่ด้วยนะครับแบบตอบเร็วทันใจจริงๆเลยนะครับผมถ้าใครกดสมัครแล้วทักเข้าเฟซมาด้วยนะครับผมหรือไม่ก็ทัก IG มาได้นะครับผมเดี๋ยวไม่ได้เข้ากลุ่มกันนะครับผมแล้วก็เนี่ยครับหรือถ้าไม่ทักพี่นะครับก็สามารถเข้าไปกดเข้าไปในช่องพี่นะครับแล้วกดคำว่าชุมชนนะครับจะมีโพสต์สำหรับสมาชิกอยู่นะครับสามารถสแกน QR code ได้เลยนะครับผมแล้วก็เข้ามาเป็นครอบครัวมินิทีวีด้วยกันนะครับบ๊ายบายครับผม
เอาเลยครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กันในช่อง GOLFMINITV นะครับ วันนี้อยู่กันในเกม Minecraft นั่นเองนะครับผมวันนี้ก็จะมาแจกเป็นเวอร์ชัน 1.21.0 เอ้ยไม่ใช่ 1.21.100 นะครับผมก็จะเป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดเลยเป็นตัวเต็มนะครับ ก็คือเขาแจกกันมาได้ 3-4 วันแล้วผมเพิ่งมาเห็นว่ามันมีการอัปเดตเข้ามานะครับ ก็เลยทำคลิปช้าหน่อยนะครับผมโอเคก็สำหรับการอัปเดตใหม่ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะ เห็นเขาบอกว่ามีทางด้านของ Copper Golem มาแล้วก็ชุด Golem มา เหมือนจะเป็นทางด้านของ Add-on มากกว่านะครับ แต่ว่าเวอร์ชันจริงๆมันน่าจะยังไม่มานะครับผม ก็ต้องรอ mod มันเสถียรก่อนนะครับ ถึงจะสามารถลงเป็นเวอร์ชัน Copper ได้นะครับ Copper สามารถเอามาทำชุดได้นะ แต่ว่าบนคอมผมก็ยังไม่เห็นว่ามันจะทำได้นะครับ แต่ว่าก็น่าจะต้องลง mod เอานะครับผม ผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับ จากที่ผมไปดูมาในหลายๆช่องนะ โอเค ก็ต้องรอให้ mod มันเสถียรก่อนถึงจะลง mod ได้ เพราะว่ามันเพิ่งแจกมานะครับ มันเพิ่งทำการอัปเดตเข้ามาสำหรับตัวเต็มใหม่นะ แล้วก็รอมันอัปเดตเข้ามากว่าจะทำการอัปเดตตัวเต็มเข้ามาก็น่าจะนานอยู่นะครับโอเค เราก็สามารถมาเล่นกันก่อนได้เลยนะครับ แต่ว่าผมลองสร้างแล้วผมยังสร้างไม่ได้นะครับ มันน่าจะเป็น mod ของทางช่องหรือเปล่านะครับผมไม่ได้ยังไงสักอย่างนี่แหละนะครับ ผมลองสร้างดูหมดแล้วนะ นี่ก็เป็น copper block นะครับ เวอร์ชันผมก็ตรงแล้วนะ แต่ผมไม่รู้ว่ามันต้องลง mod หรือเปล่า ถ้าใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะมาแจกทางด้านของเวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะครับผม ก็ทางด้านของเกมปล่อยทางลิงก์ออกมาเลยนะครับ ก็คือสามารถโหลดได้ที่คอมเมนต์ปักหมุดเลยนะ เฮ้ย นี่ไง มาโผล่ที่ไหนก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวผมลองสร้าง หรือว่ามันอาจจะไม่ให้สร้างบนหิมะหรือเปล่า เอาใหม่ไป เดี๋ยวลอง ออกจากเขตหิมะก่อนแล้วกันนะครับ ออกจากไบโอมหิมะก่อน แมปก็ไม่โหลดด้วยนะตอนนี้ แมปโหลดช้ามาก แมปโหลดช้ามากนะครับ เครื่องผมน่าจะเป็นที่โทรศัพท์หรือเปล่า เดี๋ยวลองเล่นดูก่อนนะ ผมลืมบอกไปว่าในนี้ก็ยังไม่มีชุด copper มานั่นเองนะ มีค้อนมี trident อะไรปกตินะครับ แต่ว่ายังไม่มีชุด copper เข้ามานะครับผม เดี๋ยวลอง ออกจากเขตหิมะก่อน มันจะสุดที่ตรงไหนครับ เขตหิมะมันเยอะมากเลย เดินไปเรื่อยๆ โอ้โห ท้องฟ้าอันไกลโพ้น map โหลดไม่ทันครับ โอ้โห ดู หันหลังไปก็ขาว ขาวโพลน ชิป เดินแบบถอยหลัง โอ้ มันใหญ่มากเลยนะ เขาบอก loading map ไม่ทันนะ โทรศัพท์ผมก็ไม่ค่อยจะแรงด้วยไง เดี๋ยวลอง ไปเรื่อยๆก่อนครับ ดูดิ เห็นทะลุไปเลยนะครับ ก็สำหรับเวอร์ชันนี้ก็ยังไม่มีอะไรอัปเดตเข้ามามากมายนะครับ แต่มีข่าวว่า จะอัปเดตใหญ่เลยนะครับผมครั้งหน้านะประมาณนั้นนะ แต่ว่าครั้งนี้ก็ต้องรอไปก่อนนะครับ แต่ว่าใครอยากเล่นนะครับผมสามารถโหลดเล่นได้ก่อนเลยนี่ครับ ตามเทรนหน่อยนะ แบบโหลดไม่ทันครับ อุ้ย ทำไมมันกว้างจังอะเขตหิมะ หรือว่าผมควรสร้าง map ใหม่ดีกว่าเนาะ โอเคครับผมก็สร้าง map ใหม่มาแล้ว แต่ว่า ผมเคยเล่นไว้แล้วนะผมเดี๋ยวลองไปดูกันที่ บล็อกของ copper นะครับ เป็นบล็อกนี้ใช่ไหม ถ้าผมทำผิดนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะ เพราะว่าผมก็ไม่เก่งเหมือนกันนะเดี๋ยวลองเอาบล็อกนี้มาด้วยครับ เพราะว่าเป็น copper เหมือนกัน แต่ว่ามันยังไม่เห็นชุด เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ชุด copper นะครับ ผมยังไม่เห็นชุด copper เลยนะ นี่คืออะไรวะ bone egg bone egg คืออะไร brown ดิ bone อะไรวะ brown egg เดี๋ยวลอง ชุบชับดู ไม่มีครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะ มันต่างกันยังไงไม่รู้ เฮ้ย ปับ ปับ ผมว่ามันน่าจะเป็น mod แหละนะครับผมอนาคตก็อาจจะมานะครับผมแต่ว่าเวอร์ชันนี้ยัง ไม่มานั่นเองนะโอเคงั้นเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผมก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับ